อาวัดต้นสว่างนี้เนาะ เพราะว่าสถานที่ของการมันการนั่นของเราเป็นเก่า
สบายดีพ่อแม่พี่น้อง
แจ้งการมาให้ไปอยู่วัดนั้น
มื้อนี้ก็พาพี่น้องมาเบิ่งน้องบูมน้องบ้าน้องบอสแล้วก็กับป้าป๊าเนาะพี่น้อง
ไปรอทาอยู่หันเนาะ ในเรื่องของลูกเป็นนั่นเกี่ยวกับ ปัญหาเรื่องงาน
สบายดีพี่น้อง
อ่าการเทศการศึกษาของเราบอกลูกบอกหลานไปในตัว เพราะว่าพวกบ้านน้อยบ้านใหญ่เด้อ้
พบพ้อกันอีกแล ว
ลูกหลานเนาะ เอาไปเขาโรงเรียนเนาะจะแจ้งการเป็นหลัก
เหนียว
อีหยังคือมาเสร็จตาลวดๆอ่ะ ฮะ
ก็คือหายแยไปโรงเรียน
เอาไปเรียนหนังสือลูกสิได้เป็นหนังสือ อุ๊ย พ่อบ้านประกาศหยังล่ะ
มากะในเฮียน
ประกาศให้เรียน ประกาศให้เด็กน้อยปงเฮียนบ่ อีหล่าสิไปอยู่
ก็ไปงานแหละ
ก็ไปยันแย่อีหล่าสิไปเรียนตะกอตะขอบ่ อืมอีหล่าสิได้ฉลาด สิได้รู้จักตัวหนังสือเด้อ
อืม
สบายดีป่ะลุงมาลูก
สบายดีพี่น้องสบายดีป่าลุง
ดีใจบ่ที่ได้ไปโรงเรียน
ดีใจ อืมไปกินน้ำก่อนกินน้ำ
โรงเรียนบ่แล้วจังไป
แกบอกสิไปโรงเรียน
บ่ไป
แกบอกไปอ่ะ
มื้อเปิดจังสิไป
แกเหมือเปิดมาเขาจะประกาศให้อย่าไป
เอาอีหลาก็ไปเขาประกาศให้อีหลาไป
ไอ้ไอ้วินนะคะไปนำดู
ไปถามติ
ไปถาม นะ
นี่ ไปไสล่ะบะ หือ โรงเรียนบ้านเราบ่ได้กักตัว
บ้า
แต่อนุบาลฮอด ป.สาม
บ้า ไอ้วินหาตัวอะไรอ่ะ สอง
สาม
หนึ่ง สองสามสี่ อ่า
บอกป้าลุงดูอีหลาสิไปโรงเรียน
ไปดูอยากจะไปโรงเรียนเด้อ
เอ้ยสิไปได้จักมือ
ไปไป
ไปสองมื้อ
ไป
โอ้ย ไปสองปีแหละไปปีละมือ คือซื่อๆ
โอ้
ฮะ อิหล่านะคือซื้อๆแต่งหน้าอาบน้ำแต่งตัว ไปโรงเรียนปีละ ปีละเถื่อ ปีละมื้อ ปีก่อนอิหล่าก็ไปมื้อเดียวพอปีวงเดือนนี่ก็ไปมื้อเดียว
อืม
ปีนี้สิไปจักมื้อ
ไป
ฮะ
ไปยาย
ไปหลายๆ
อืมกันหกภาษา
ไปสองมื้อว่าแต่
ว่าเว้ไปยายไอ้ยินนะไม่ตับไปไม่ตับไปไม่ตับไป เออ
เอ๊ะเอ๊ะอืม
มาเว้าตัวกอตัวคอให้ป้าฟังดูเว้าเป็นอยู่บ่
เฮ้ยบ่เป็น นับหนึ่งฮอดสิบดู
นับดู
หนึ่งสองสามสี่ ห้า หกเจ็ดแปด
เอา
สิบเอ้
เป๊ะอีก
ย
เออ
อ่ะ
แปดแล้วก็เก้าสิบ
เก้าสิบแปด
วันทูทีดู
one two three one
ที
one two three
โฟ
โฟ
five
ซิก
six seven
เอะ
eight
เอะอะไรยัง
เอ็ดนะอีหยัง
อะ
<laughs>
ห้า ลืมแหละ
นาย
nine
เอียงเออ
ten อืม อืมยังแหละ
อีเลเว่น
อืม เอ็น
มานับนับดังๆให้ป้าฟังดูเอาวันทุทีก่อน
one two three
ทีอะไรยัง
อ่ะ อืม
เอ้าทีอะไรยังเนี่ย
อ้าว
โฟ
four five อืม
สี
six seven
สเวน
เซเว่นทเว่นเนี่ยเนาะ
seven
อ่าแล้วอีหยังลูกอีกบัดนี้
เฮ้ย
eight nine ten
เย้ตบมือตบมือตบมือให้ตัวเอง อืม ตบมือให้เจ้าของเออนางบัด นางบัด นางโบดนางโบดนางโบด นางเบิดนางเบิดคนหล่อไว้ ยิ้มหวานยิ้มหวานยิ้มหวาน ยิ้มหวานยิ้มหวานยิ้มหวาน อืม
One, two, three, go.
เปิดเกาหูอีหยังกัดหูปะเนี่ย
อืม
อือเฮ้ยยิ้มยิ้ม เออ one
Two,
three
three,
four
four,
Five
five,
six
เอาก็ข้อข้อด้วยบัดนี้ลาได้อยุ
seven
seven หืม
ก็ข้อข้อด้วยได้อยุ
กอไก่
เก้าเก้า
เพิ่นบ่ได้และอันนี้เพิ่นบ่เคย
นานต้องไปเฮียนเด้อลูกเด้อ
อืม
อีหลานับหนึ่งฮอตสิบกับนับภาษาอังกฤษกับนับ one two three ฮอต ten บัดนี้ก็ไก่ข้อไข่งองัวได้คือบ่ได้
บ่ได้
จอจอกซอเสือซอสาง
ซอโค
ดอเด็ก
วัน อยากไม่ตาซื้อ อยากไม่ตาตายืมตายืม
ตาลีมตาลีม
อีหลามีตาลืมตาลืม บ่
อืม
เว้ย
นั่งลง
ไปบอกป้าเมาด้วยหาอีหลาสิไปโรงเรียนนะไปบอกด้วย เนี่ยกล่องกับบอกกันสั่นนะพี่น้องอย่างน้อยหนึ่งก็ตาลายแหละเพิ่นสิมาบอกป้าเพิ่นพี่น้องเพิ่นได้ยิน
มาม่าอยากกินนี่อย่างแล้ว
ฮะ
พี่มาเบ้าใส่พี่ บอกป้านะแม่
อยากกินไปเรียนแล้ว
อีหลาสิไปโรงเรียนเยี่ยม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 อีหลาคือเก่งแท้
หูมาจากไซถามด้วย
อีหลาฮู้มาจากไส
เออมาจากปากกา
ประกาศให้ประกาศ
อาสอง
สม
พ่อใหญ่ชม
<laughs>
โอ้แนวหนาบ่โอ
เพิ่นได้ยิน้พ่อบ้านประกาศหะเด้
พ่อใหญ่ชมประกาศบ่ลูก
ป้าเมานะบ่ฮู้เรื่องครับอีหลาเด้
อืม แน่นั่นบ่
อีหลายังฮู้เรื่อง
โอ้อีหลาคือเก่งแท้ลูก
ป้าเมานะข้าแต่ข้าแต่จีบบ่าวบ่ได้ยินฮอดประกาศพี่น้อง
เหมาใหญ่เลยนะว่าฉัน
นี่น่าในจีบกับปาลีเด้พี่น้องเอ้ยหลักฐาน
อันนี้ก็เบิ่งเจ้าของแล้วก็หัวเบิ่ง
ไม่ที่ว่าไม่ที่เราจะแบบที่เรารู้แม่มันจะมันก็เป็นตะหัวได้พี่น้อง
โอ้ยเนาะ
อีหลาแล้วมันรู้จักพ่อใหญ่ส้มประกาศว่าให้เด็กน้อยอนุบาลไปเข้า
โอ้
สำบายดีพ่อแม่พี่น้อง
โรงเรียนว่า
เอฟ ซี อีหลา
แมนโอ้เอฟซีเอฟซีหลาบ่อันนี้
เอฟ ซี อีหลา
ซ่องอีหลาเนาะ
โอ้ สองหนองบาละมี
ทาแป้งก่อนพี่น้องฮอด
อืมมันเพิ่งมากับตลกเว้ย
เบิ่งเจ้าของผัด
สบายดีพี่นั่นสบายดีพี่นั่นสบายดีบายุงมาเก็บมาเก็บหมากน้ำหยาเด้อ
มาซอยหลายเก็บหมากกันเด้อ
ไม่ใช่อยากเก็บหมากเด้อเด้อ
มาเบิ่งมาเบิ่งมามาชมพี่น้องมาชมพาพี่น้องไปข้างในพาคนไปเบิ่งเอาอ่ะสบายดีพี่น้องมื้อนี้ตื่นเช้ามากก็มาเกี่ยวหมากเกาะหมากเนาะมื้อนี้เนาะมีผ้าหละมามื้อนี้พาหลามาซอยเก็บหมากแต่เช้าตู้กะไอ้แม่นหมากลิ้นไม้เนาะพี่น้องเนาะหมากลิ้นไม้ก็เก็บไว้แล้วนี่เหลือแต่หมากนี่ให้หลามาซอยเก็บ มันลายกระดอนี่หมากมันหล่นลูกเอ้านี่ระวังระวังอย่าอย่าปิดอย่าปิดนี่นี่เดี๋ยวปลาปลายกขึ้นก่อนพูดหมดกระลายไปนี่เอ้าอ่ะเก็บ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  ลาเก็บลูก ระวังได้ระวังหมดกัดได้ โอ้ยบุแล้วดอก <laughs> ย่านหมดว่าซะ โอ้บัวผู้น้อยผู้ใหญ่เนาะ ผู้ขานี่ก็ย่านหมดเรือนแล้วนี่ หมากนี่มัน มันดกต้นกันเลยหมากนี่เต็มอัดตัดพี่น้องเลย ไปมาเขี่ยวหมากเนาะ เฒ่าผู้แก่เพิ่นแล้ว ก่อน เออมาเด้อนี่หมากของอิหล่า เมียไอ้ทุ่มเป็นคนปลูกตอนนี้อิหล่าเป็น เป็นคนดูแลก็ล่ะ อืมแม่นบ่ อ่านั่นหิวก็ตามหมากด้วยอิหล่าเด้อเดี๋ยวป้าสิหิวพวงมัน หนักหล่นเอาไปไปไป โอ้โหหมดพูดพูดไปหิวก็ตาย เสร็จเรียบร้อยเนาะแบบนี้เนาะ หาก็หมากลิ้นใหม่หาก็หมากเขี้ยว อ่าพี่น้อง ได้รวบรวมมาแล้วเนาะ ทั้งหมากลิ้นไหม้หรือหมากลิ้นฟ้านั่นเอง เนาะแล้วก็หมากเขี้ยวเนาะพี่น้องเนาะ นี่ ปุ่มบักใหญ่ ต่อยแต่เช้าอันนี้ ตั้งแต่หกโมงกู อันนี้ เพื่อสิต่อยแล้วน้องมดก็ลายปาดอยู่ ยอดปลายหมากลิ้นไหม้นี่ มดเพิ่นไปสั่งห้างไว้เด้หักษาว่าสันหักษา ฉันมีมดแนวอื่นขึ้นไปนี่หมากเพิ่นสิบ่เติบโต คันว่ามดไอ้ส้มนี่เนาะขึ้นไปนี่หมากสิเติบโตเนาะพี่น้องเนาะสมบูรณ์ หมากเพิ่นสิสมบูรณ์ อ่ะโดยโดยโดย โดยโดยอีหลาอยากไปโรงเรียน
มันดี
เออ
อืม
กูมือนี่เพิ่นขายตัวใดเนาะนี่เนาะ ว่าแต่ไอ้เอาลงมาฮอดเนาะพี่น้องแป๊บเดียวเท่านั้น
อ่า
บ่ถึงครึ่งนาทีเนาะพี่น้อง พอเฒ่าเนาะเพิ่นก็ ก็ไม่เฒ่าเพิ่นมาพอดีว่าซั่น
มันขายดีเลย มันขายดีได้เหนื่อย
อืม อยากได้พอดีเลยบัดนี้โอ้ ห้าพันกีบเนาะต่อสิบสามหน่วยเนาะพี่น้องเนาะ อ่าสี่ หก
เอาไม่เสียเจ้าแล้วบอก
แปด สิบเออเออ
สี่พันคนใดเออ
หน่อยสี่ร้อยกับสี่
ขาดสี่พันเนาะพี่น้อง คาหมากคาน
คือบ่ให้หน่อยแท้คือบ่ตื่มให้แน่
คาหมากคา
ต่อยลงมาขายปลูกโลดคือบ่ตื่มละลายแน่
สีเสียด โอ้กินไม่ลายเลยเอานี่พอดีเขี้ยวเลยนี่เอา
เอาตัวตะผ่าลูก
เอาตัวผ้าเลยพี่น้องเอ้ย เพิ่นแบบเมื่อเพิ่นไปผ้าอีกไปผ้าเบิ่งกันเอาเดี๋ยว
โอ้ โห
บ่มั่นใจเพราะว่านี่เอาตัวผ้าเลยนี่นี่
โอ้นี่จะเอาหน่วยผ่าโลดบาทนี่
เอาให้ไปเขี้ยวเนาะ
เบิ่งคนละโลด
บ่ได้เอาไปบ่มไว้ตีเห็นว่ากันเนาะ
ได้ขายรับขายดีก็ว่าเอาว่าเอาเถอะเฮ้ยเฮ้ย
เอาขอบใจ
ว้าย เออ
ขอบใจหลายเท่าเอ้ย ได้แล้วเนาะพี่น้องมื้อนี้โอ้ยโชคๆมันมันเงงๆรวยๆเด้อสาธุ
มามาเอาอยู่บ่
<laughs> ได้ขายหมากมื้อนี้ นี่หมากเล่นไม้ยังเนาะ สงสัยสิได้ไปไอ้บ่พ้นทั้งนั้นอีกแล้วเนาะให้เพิ่นซอยเรือนะปิดคลิปก่อนลูก ปิดคลิปให้ ให้ป้าให้ลุง ให้พี่น้อง เบิ่งดู
แล้วจักว่าไทยไทยกับไทยไทย
ฝากกดไลค์กดแชร์ช่องอยากมาเด้อสบายด
เออมา
ี
ก็เที่ยวหาเดียวนี่
เท่านะอ้าวสบายดีพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์ให้ช่องนี้ล่ะกับป้าหน่อยเด้อ <laughs> สบายดี